เดินด้วยก้นปอมปอมจะไปทำงานพอมันเดินด้วยก้นปอมมันเฝ้าปอมมันตลอดเวลาเลยพอเถอะปอมจะใส่ถุงถุงถุงเท้า
What is it?
พอมันเฝ้าปอมมันกว่าปอมไปทำงาน
Come here. What is
แอนสันล่ะแอนสันนอนอยู่นู่นใช่ไหมแอนสันเป็นเด็กดีใช่ไหมลูก What you want ป๊าป๊า hope you เหรอ
What is it?
เดินด้วยก้นปอม
Ooh, you smelly dog.
You have to shower ผมก็ยาวเร็วเร็ว
Yeah.
มันจะไปไหนนะมันหนังฝ้าปอมนะฟอร์ดฟอร์ด What do you think หืมฟอน <laughs> อีหมูป๊าป๊า go working
Go work.
you cannot you cannot go scared เธอไปไม่ได้ พอเธอจะไปทำงาน <coughs> เขามันจะไปทางไหนเขามันจะไปทางไหนด้วยคนอะวัดป๊าป๊าดูวัดป๊าป๊าดูป๊าป๊า drink coffee เอามัน <laughs> What you want? You stay with Mua. You cannot go anywhere, look. You already go outside. โอเคไหม โอเคไหมป๊าป๊า have to go working. You have to shower today.
I have to go working, boy.
เอามันแหละแต่คนปลอม Yeah, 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 yeah. I not do nothing. <laughs> อีโม
You just go after me all the time. He's scared, honey.
Scare what?
I don't know. I can see in his face. What is it, buddy?
Not hear nothing.
Yes, he's scared. What is it, buddy? Huh?
You just want to go outside all the time.
What is it, buddy? What is it, buddy?
Where is it? You lose a little bit weight, actually. You give,
ยังไม่กี่ฟุต
yeah. You lose a little bit very nice for you. Yes, <laughs> yes, it is. Fifi. It is nice.
โอ้กระป๋อมัน
Yeah. It is nice.
นั่น
Yeah.
หอมจะเนี่ยจะได้
I uh,
โอ้โห เดินตามจนเหนื่อยแล้วใช่ไหม เลยไปนั่งเฝ้าประตู <laughs> นั่งจ้องมันผ่าประตูนี่ปอมจะไปทำงาน โอ้โหเดินเหนื่อยแล้วเหรอลูก เดินตามเหนื่อยแล้วป๊าป๊าก็ไม่ทำอะไรสักที ใช่ไหม เลยนั่งจ้องประตูไว้มูจะเนี่ยจะได้ละอีหน่อเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปทำงานแล้วมันนั่งจ้องประตูแต่ในหมู <laughs> นั่งจ้องประตูไว้เลยเหรอลูก โอ้ประตูอยู่บนปอมอยู่บน เดินตามเหนื่อยแล้ว เลยนั่งจ้องประตูเฝ้าประตูไว้อืมเอาเข้า.